มันอยู่ตรงไหน
จะต้องการน้ำตะบอน
ที่โอ้
จะต้องการน้ำตั้งนุน
ตังตักน้ำข้างบน
ผมมาใส่ปุ๋ยให้ด้วย เปียกหมดเจ้า โอ้บ้านอยู่ในสวนมีรถเก๋งขี่ไหม เฮ้ยขนาด อันนี้ดำเบิดเลยเปียก
เฮ็ดหยังก็มืออาชีพว่าซั้นค่ะ ใช่
ฝนบ่ายมันตกค่อยๆก็เปียกเบิด โอ้เบิ่งหาหักต้นเบิด เพราะว่าสองเปิดสองหน้ามันต้นไหม มักโลภเถอะเจ้า ปึ๊บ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 
โอ้หลุม
ปึ๊บ
โอ
เฮ้ยไม่ทัน
้ มันขึ้นลึกแท้ล่ะครับ ตะตังจะช่วยแม่ซักผ้าบอกครับ ใช่เหรอ แม่ว่าไม่ต้องหรอกแต่ตังเล่นอยู่กับป้าป๋า
อ่านดิสวนอะไรวะเนี่ย
จะต้องการน้ำ
รถพ่วง อะไรวะ ทุนน้อยเกี่ยวอะไรกับทุนน้อยวะ
มันมีทุนน้อยตรงไหน
ตรงป้ายรถพ่วง
ทุกคัน
มันเกี่ยวอะไรกับทุนน้อยกับรถพ่วง
ทุกคัน
รถพ่วงทุนน้อยทุกคัน
ไม่ใช่รถพ่วงทุกคันบอกว่าขับช้าๆอย่างเงี้ย
อ๋อใช่
โอ้
มีรถพ่วงเข้ามา คือว่าหมายถึงรถพ่วงมอเตอร์ไซค์
ยิ้มหน่อยเลี้ย นี่ บ๊ายบายหน่อย